สมมุติพี่มิ้งต้องไปบ้านผีสิงจะไปกับใครใน CGM โห ไปกับใครดีอะถ้าแชมพูแชมพูก็อาจจะกลัวเหมือนกันหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าถ้าไปกับเหมยก็ก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวนะ เพราะเหมยแบบเหมยน่าจะไม่ค่อยกลัวปะอาจจะแบบปกป้องเราได้ <laughs> สิตาเหรอ สิตาจะยิ่งแกล้งมามิ้งกว่าเดิมไม่ไปด้วยหรอก แชมแชมเลยสนุกแน่ สนุกแน่ไปกับแชมนะ ถ้าไปกับแชมนี่ก็คง พี่มิ้ง โอ้นิชา น่าสนใจ ปิงเฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวปิงต่อยผี <laughs> คันนิ้งเหรอ เออเออเออ พี่ฟอร์ไงปกป้องได้แน่ๆจริง ถ้าไปกับพี่ฟอร์น่าจะแบบพี่ฟอร์ปกป้องได้ <laughs> ไปกับแฟนคลับเหรอโอ้โหแฟนคลับจะแกล้งไหมอะ